ลุงโจขอกล่าวสวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญา ได้ร่วมลงทุน ได้มีหุ้นส่วน หรือบางคนที่ตกงานอยู่นะครับ ก็จะได้งานทำ คนที่มีงานทำอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีโอกาสมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ ใครทำมาค้าขาย หรือเป็นผู้รับเหมา ก็จะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาทำโปรเจกต์ โดยช่วงที่โดดเด่นมากคือช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนมิถุนายน หลังกลางเดือนมิถุนายนไปแล้วเนี่ยก็จะแผ่วๆลง เดือนนี้ท่านจะมีโอกาสได้มิตรใหม่ ได้สังคมใหม่ คนโสดก็จะมีโอกาสเจอคนถูกใจ ได้แฟน ได้มีคู่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงเดือนที่มีความสุขกับคู่ครอง คนรักนะครับ จะมีโอกาสได้ชวนกันไปกินไปเที่ยว ไปสนุกสังสรรค์เฮฮา ไปดูอะไรสวยๆงามๆ ไปช้อปปิ้ง บางคู่ก็ได้ไปต่างจังหวัด บางคู่ก็ได้ไปต่างประเทศ แต่ถ้าได้ไปเที่ยวทั้งทีนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้หาโอกาสแวะไปทำบุญไหว้พระบ้างนะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังไปนะครับ คือท่านจะมีโอกาสเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เป็นโรคเกี่ยวกับช่องปากทางเดินอาหาร เป็นสายตาเป็นความดัน และยังเกี่ยวพันไปถึงในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้าคุณไม่สามารถทำให้จบภายในตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนได้เนี่ย พอเข้ามาหลังกลางเดือนเนี่ย มันจะทำให้เอกสารสัญญาต่างๆ มีโอกาสจะเสียหาย ผิดการตกลงต่อรองการเจรจาต่างๆเนี่ย มันมีโอกาสจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับชาวราศีพิจิกอย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย อะไรที่มันสีเทาๆสีดำๆเนี่ยอย่าไปทำเพราะมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะครับ เป็นกรณีพิพาทแล้วมันจะทำให้เราเสียเวลาชีวิตของเราไปโดยที่ไม่คุ้มค่านะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย พยายามทำอะไรที่มันตรงไปตรงมานะครับ อย่าไปพลิกแพลงมาก อะไรที่ไม่ถูกต้องเว้นได้เว้นอย่าไปทำเลย มันจะได้ไม่มีเรื่องอะไรมาถึงตัวเรา อันนี้แหละคือเป็นข้อดีของการดูดวงนะ เพราะมันจะทำให้เราได้รู้ล่วงหน้าว่ามันจะมีเหตุอะไรที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นไหม เราจะได้ระวังตัว อันนี้ไม่ได้ให้กลัวนะ แต่ให้ระวังตัวเอาไว้นะครับ จะได้ไม่ไปทำผิดพลาดนะครับ ขอกลับมาในเรื่องของหน้าที่การงานอีกสักนิดหนึ่งก็คือ ในเดือนนี้นะครับ ถ้าหน้าที่การงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะมีคนมาช่วยเหลือเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าเพิ่งกลัวไปนะครับ เดี๋ยวมีคนเคลียร์ให้ ถ้าคนด้วยการเคลียร์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา หรือบุญเก่าของเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าบุญใหม่ที่ทำใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะมาช่วยเหลือให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ ขอเพียงให้เราปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่าให้มันผิดที่ผิดทางแค่นั้นเอง ส่วนทิศมงคลของชาวราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็มีทิศเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนเลขมงคลต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำออกมาอีกคลิปหนึ่ง ก็ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ